สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ แซ่ซ้องยินดี นางเอกจักรๆ วงศ์ๆ ควงสามีหมอเข้าพิธีวิวาห์ชื่นมื่น ขึ้นแท่นเจ้าสาวป้ายแดงไปหมาดๆ สำหรับเดีย ปริศา ธนาวิวัฒน์ ดาราสาวมากฝีมือที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักจากละครจักรๆ วงศ์ๆ ที่ล่าสุดวานนี้ 23 พฤศจิกายน 2565 ถือฤกษ์ดีควงว่าที่สามี หมอบอม ธิบดี ชุณหเสนี นักธุรกิจหนุ่มดีกรีแพทย์ เข้าพิธีวิวาห์อย่างอบอุ่นเรียบง่าย ท่ามกลางเพื่อนๆ ครอบครัวและคนสนิทมาร่วมเป็นสักขีพยานรักกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 65 ที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าสาว เดีย ปริศา ก็ได้ควงว่าที่เจ้าบ่าวเข้าเฝ้าสักการะรับน้ำพระพุทธมนต์จากพระพุทธคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคณาจารย์ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดราชบพิตรอีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ